พี่น้องคะจากมื้อวานนะคะ สาวคำพลอยเนาะได้พูดถึงเรื่องราวน้องก้อยพิมพ์ชนก ลงในแพลตฟอร์มบ่ว่าสิเป็น YouTube บ่ว่าสิเป็น Facebook พี่น้องคะแล้วคือคนแห่ให้กำลังใจน้องเยอะมากๆ แบบว่าโอ้โห แฟนคลับเสียงวิหคคืออลังการมาก ให้กำลังใจคนดีมากๆ พี่น้อง พี่น้องคะก็คือสาวคำพลอยเนาะได้เปิดไปเห็นทางแบบว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์น่ะ ได้ไปอ่านได้ไปพูดคุยกับแฟนคลับนะพี่น้องคะเพิ่นแบบดีสุดๆ ให้กำลังใจดีแฮงและก็ใช้คำพูดที่น่ารักมาก นั่นแหละพี่น้องคะแล้วบางคนน่ะ ก็จะมีบางคนบอกว่าเออเนี่ยทำไมน้องไม่เล่นโทรศัพท์ทำไมไม่เห็นน้องเคลื่อนไหวในทางโซเชียลบ้าง แต่กะก่อนอื่นเลยคือน้องบ่มีโทรศัพท์พี่น้องคะแล้วคือลางคนก็ว่าการฝึกร้องฝึกรำน่ะ เนี่ยถ้าน้องมีโทรศัพท์นะ น้องอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้ น้องอาจจะยังไงล่ะมันกับว่าน้องฝึกหัดฝึกร้องซุมื้อพี่น้องคะถ้ามีโทรศัพท์นะ ถ้ามีโทรศัพท์นะเด็กคนนี้อาจจะฝึกร้องฝึกรำทุกวัน แต่นี้น้องไม่มี เราควรแบบให้โอกาสน้องนะคะ ในการฝึกในการร้องในการชินเทิงเวทีอย่างซี้นะพี่น้องคะแฟนคลับเพิ่นก็เข้าใจว่าเนี่ยน้องไม่มีโทรศัพท์น้องก็ยังแบบทำได้ดีขนาดนี้ พี่น้องคิดเบิ่งติล่ะ เด็กอายุ 15 ปี ที่ไม่มีโทรศัพท์เลยพี่น้องคะซุมื้อนี้ลางบ้านนะเด็กอายุโอ้ยน้อยๆก็มีโทรศัพท์กันเบิดทุกคนแล้ว แต่เด็กคนนี้ไม่มีโทรศัพท์ อันนี้ก็น่าเห็นใจน้องอยู่ คือด้วยฐานะทางบ้านน้องเลยค่ะพี่น้องคะถึงเรื่องราวต่างๆเนาะหลายคนคือจังว่าแหละเห็นเรื่องราวน้องเบิดแล้ว ว่าน้องเป็นมายังไงมาจากไสเป็นหยังคือได้มาเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งของบอสนกนี่ล่ะค่ะก็เข้าใจ แล้วมื้อนี้นะคะ อยากมาเปิดคอมเมนต์นิดนึง ให้สำหรับแฟนคลับได้เห็นว่าพี่น้องคะและกะมื้อนี้เนาะเฮาก็อยากเปิดคอมเมนต์ที่น่ารัก คอมเมนต์ที่แบบอ่านแล้วใจฟูชื่นใจมาก ไม่ว่าจะคณะไม่ว่าจะวงไหนคนที่แบบว่าติดตามวงนั้นวงนี้บ่ว่าสิตามวง16ติดตามวงอื่น เพิ่นได้มาคอมเมนต์ในแพลตฟอร์มนี้พี่น้องคะให้กำลังใจน้องคนนี้ ถึงเพิ่นสิบ่ได้ติดตามเสียงวิหคบ่เป็น FC เสียงวิหคแต่เพิ่นก็มาเมนพี่น้องคะมาเมนให้กำลังใจเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องคะมันน่ารักตรงนี้แหละ ที่ว่ามีคนคอย support คอยให้กำลังใจอยู่เสมอ พี่น้อง เพราะว่าน้องนี่แหละน้องก็ครั้งแรก ครั้งแรกของน้องจริง ๆ แหละในการขึ้นเวที แล้วก็ต้องรอดูครั้งต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะเนาะให้กำลังใจเด็กน้อยผู้นี้ต่อไปนี่ค่ะ อยากมาเปิดคอมเมนต์อีกคอมเมนต์สักนี่แหละคอมเมนต์ที่แบบเขาอ่านแล้วรู้สึกว่ากินใจ อ่านแล้วรู้สึกว่าชอบ ถ้าน้องก้อยได้มาเห็นนะ อาจจะแบบว่าเออเนี่ยมีคนรักหนูเยอะขนาดนี้เลยนะลูก อยากจะให้น้องมาเห็นจัง แต่ว่า อาจจะแบบว่าเนี่ยคนใกล้ชิดหรือเปล่าแบบให้เบิงเนาะให้เบิงว่าเนี่ยมีคนรักคนเอ็นดูคน support คนให้กำลังใจน้องก้อยเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ยอยากให้น้องเห็นเหมือนกันค่ะพี่น้องคะในเรื่องเล่านี้เนาะแล้วคือแต่ละคอมเมนต์นะเพิ่นบอกว่าดีดีดีเพิ่นว่าน่าสงสารน้องนะคะน้องอายุ15 ปีแล้วพาพ่อแม่ไปเปิดหมวกเขาไม่อายเขาเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นเพราะไม่มีเงินซื้อถ้าเขามีโทรศัพท์เขาคงหัดร้องเล่นโทรศัพท์แล้วก็เก่งกว่านี้แล้วค่ะเข้าใจหน่อยนะคะคุณแม่ทุกคนคะสงสารเด็กเดี๋ยวถ้าเขามีเขาแบบว่าหัดหลอกหัดล่ำมีเงินก็อาจสิแบบ มีเงินไปซื้อโทรศัพท์กะถาเบิงถานี่เพิ่นมาพี่น้องคะ แล้วคือ คอมเมนต์เยอะมากเกือบเป็นร้อยคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือดีสุดๆไหนล่ะ น้องก้อยบ่ชินกับเวทีใหญ่ต่อไปน้องคงบ่ตกใจนี่ค่ะพี่น้องเราต้องให้โอกาสน้องนะคะสู้ๆเราก็คือหนึ่งในนั้นคือ FC น้องอายให้โอกาสน้องก้อยรักและสนับสนุนน้องก้อยค่ะแม่เชื่อว่า FC อายให้โอกาสน้องก้อยเหมือนกันพี่น้องน่ารักมากค่ะ ฝึกเยอะนะคะลูกค่อยเป็นค่อยไป คนแบบนี้แหละค่ะเสียงเพราะหัดร้องบ่อยๆนะคะ แฟนคลับดีบักคักพี่น้องแล้วก็มีคอมเมนต์นี้บอกว่ามั่นใจในตัวบอสนกบอสนุกค่ะคงเห็นอะไรในตัวน้องก้อยถึงรับไว้ให้โอกาสน้องได้ฝึกฝนอีกสักระยะนะคะเดี๋ยวก็เข้าที่สู้ๆค่ะป๊าดพี่น้องคะคอมเมนต์ดีมากน้องมีต้นทุนด้านความสวยเพิ่มเติมอีกนิดเดียวก็เก่งค่ะใช่พี่น้องคะแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งคือแบบโอ้โห ต้องออกมาพูดในคอมเมนต์นี้เลยพี่น้องคะเพื่อนบอกว่า ในฐานะครูเพลงคนหนึ่งได้เห็นคลิปน้องไม่ใช่ปัญหาสำหรับน้องเพราะการผิดพลาดก็เกิดขึ้นคือความตื่นเต้นและความมุ่งมั่นจนเกินไปที่สำคัญยังไม่เคยขึ้นเวทีไหนมาก่อนจึงไม่เข้าใจระบบเครื่องเสียงหน้าเวทีจึงไม่ได้ฟังเสียงตัวเองในมิเตอร์ใครก็ตามถ้าได้เห็นไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนก็เป็นกันทั้งนั้นอย่าลืมนะว่า เจ้าจอมทะเลนก่อนจะมาอยู่เสียงหกเป็นนักอายสกุณพรผ่านร้อนผ่านหนาวบนเวทีมานับไม่ถ้วนไม่ใช่เพิ่งขึ้นน้องไม่ท้อเชื่อฟังรุ่นพี่ในวงฤดูกาลใหม่รับน้องมีเซอร์ไพรส์จากน้องก้อยแน่นอนพี่น้องคะฤดูกาลใหม่รับรองมีเซอร์ไพรส์จากน้องก้อยแน่นอนนี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นครูเพลงเพิ่นว่าเป็นครูเพลงนี่คือแบบว่าแค่น้องก้อยขึ้นแล้วเสียงเพี้ยนน่ะร้องเสียงไหลเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าเนี่ยพี่น้องนะคือจังแบบมันต้องฟังทาง อันมอนิเตอร์เนาะทางมีข้างหลังเพิ่นน่ะเพราะว่าเสียงแต่ละเสียงน่ะมันอาจสิแบบว่าเกิดการผิดพลาดกันได้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย สุดยอดพี่น้องคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะถึงเรื่องเล่าว่า แม่ FC เสียงของให้กำลังใจดีมากให้กำลังใจเยอะมากๆแล้วคือ เฮาก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะที่ซัพพอร์ตน้องก้อยผลักดันนั่นแหละพี่น้องคะอยากให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องราวนี้ที่คนโจมตีน้องนั่นแหละกะถือว่าอาจจะมีดราม่าแหละ ถ้าบ่ดังก็บ่มีดราม่าพี่น้องคะ ซุมื้อนี้มันกับความดังมาพร้อมกับความดราม่านั่นแหละค่ะ แล้วก็มีข่าวเรื่องราวความดีแบบว่า นี่แหละชื่นชอบชื่นชมในตัว FC มาก ที่ให้กำลังใจน้องก้อยดี เฮาก็มีเรื่องราวเพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องสาวพลอยนะพี่น้องคะ เพื่อจะอัปเดตข่าวๆใหม่อีกครั้งหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ